รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรซาแฟมิลี่ฟู้ด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น ซองเดอร์ เครื่องดื่มธัญพืช 8 ชนิดจากธรรมชาติ ปราศจากสารพิษ อร่อย เติมเต็มสุขภาพ น้ำมันผสมตาเอเมอรัล
ขอกราบขอบพระคุณแฟนรายการล่องสราญจานสง่าที่ให้ความสนใจกับงานอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือล่องสราญจานสง่าเฮฮาซาแซบ EP ที่ 200 จนบัตรขายหมดเกลี้ยงเลย งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนที่อยู่ด้านล่างนี้ ขอบคุณด้วยหัวใจจริงๆ EP ที่ 200 มาถึงเรียบร้อย หลังจากนั้นเสร็จเราจะทำให้ล่องสราญจานสง่ามีคุณภาพดียิ่งขึ้นครับ ขอบพระคุณครับ คุณผู้ชมครับผมกำลังนั่งริมคลอง 14 ซึ่งไหลมาจากจังหวัดนครนายก แล้วไหลเอื่อยลงไปที่คลองแสนแสบ จุดที่ผมนั่งอยู่นี้คือเขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร เห็นทัศนียภาพแล้วเดาไม่ถูกเลยว่านี่คือกรุงเทพมหานคร วันนี้ล่องสราญจานสง่ามาตามหาของคำขวัญที่บอกว่าเสน่ห์ Bangkok หนองจอกชานกรุง เฮ้ย หนองจอกชานกรุงมันบ่งบอกอะไรถึงวิถีชีวิตของผู้คนในเมืองใหญ่เช่นกรุงเทพมหานคร วันนี้เราจะพาไปดูวิถีของคนมอญซึ่งเป็นหนึ่งในหลายๆเชื้อชาติที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร อาศัยอยู่บนแผ่นดินนี้มาเป็นเวลาหลายร้อยปี เรามาดูสิครับว่ามอญแห่งนี้เขามีขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรที่หลงเหลืออยู่บ้าง วิถีชีวิตของเขานับถืออะไรอาหารการกินเป็นอย่างไร ตามผมไปดูเลยครับ อาจารย์ทวีแก่นดำครับอาจารย์ครับ อาจารย์ผมได้ยินกิตติศัพท์อาจารย์มานานมาก อาจารย์เป็นคนที่อุทิศประโยชน์ให้กับสังคม โดยเฉพาะสิ่งที่ผม ประทับใจอาจารย์มากคือ อาจารย์พยายามจะคงความอัตลักษณ์ของความเป็นมอญไว้ ให้หลงเหลืออยู่ในบนแผ่นดินนี้ เช่นการแต่งกายอาจารย์ครับ ผมอยากเป็นแบบอาจารย์บ้าง ผมก็เลยพยายามไปหาซื้อเสื้อ ที่มันออกแนวคล้ายๆอาจารย์ แต่อันนี้ไม่มีครับอาจารย์ไอ้นี้ก็ไม่มี
แปลงร่างให้อาจารย์เป็นมอญใหม่ได้เลยครับเรามี
อ๋อเหรอฮะ
อันนี้คือผ้าสรงนะครับอาจารย์นุ่งได้เลยนะครับตอนนี้ก็
ผมชำนาญครับเพราะผมเป็นคนอีสานแล้วผมนุ่งสโลงได้
อันนี้พรายชุมพลหรือพรายแก้ว ครับ
อาจารย์ผมจีบไม่เป็นฮะ
ครับอาจารย์ก็
จีบเป็นแต่สาวแต่จีบสโลงไม่เป็น
โอ้โหสุดยอดครับอาจารย์จับเสื้อไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขมวดเป็นเงื่อนตายเลยนะครับเพื่อให้มันอยู่นะครับตรงนี้
ครับผม โอ้
นะครับแล้วก็ดึงให้แน่นเลยครับ
ปกติผู้ชายมอญเขานุ่งสโลงเขาจะต้องทำเองถูกไหมฮะ
ครับ
ทำแบบคล่องเลย
แล้วอาจารย์ก็ดึงให้แน่น เพื่อไม่ให้หลุดแล้วก็เป็นเงื่อนตายเลยนะครับ
ครับ
อึ๊บ
โอ้ถ้าสโลงหลุดนี่ดูไม่จืดเลยนะอาจารย์ โอ้โหยากที่จะหลุด
จับจีบแต่งให้หน่อยหนึ่งนะครับ
อ๋อโอ้โห
แล้วเราก็จะมีเข็มขัด
เริ่มเอ้าใส่เข็มขัดด้วยเหรออันนี้มันเข็มขัดผู้หญิงนี่อาจารย์
อาจารย์ อาจสามารถร่วมใช้ร่วมกันได้ครับ
โอ้เหรอครับดีจังเลย
ครับ
ผมเห็นเข็มขัดแบบนี้เป็นของพี่สาวของแม่สมัย ยังเด็กๆอยู่เอามาใช้กับผู้ชายได้
ได้ครับได้ครับ
อาจารย์สลงนี่ภาษามอญเขาเรียกว่าอะไร
กลอด
กลอด แล้วเสื้อ
เสื้อเลาะคนมอญในอดีตพอมีเวลาว่างปุ๊บจากฤดูเก็บเกี่ยวทำนาก็จะ สุภาพสตรีก็จะปักเย็บปักถักร้อยโดยใช้ผ้าสบายเตรียมที่จะไปทำบุญที่วัด
โอ้ สวยมากเลยได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
นะครับ ได้ครับ
มีฝีมือใช้มือเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช้มือครับ
handmade เลย
ของฝ่ายชายเราเนี่ยถ้าอาจารย์มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับ
อ๋อต้องสบายทางไหน
เราจะพาดไหล่ซ้ายแต่ถ้ายังไม่มีครอบครัวเราจะพาดสองไหล่
ขวา อาจารย์ต้องทางนี้ฮะผม
ไม่ถ้าอาจารย์เป็นหนุ่มเนี่ยถ้าอาจารย์ยังไม่มีครอบ
<laughs> เอาเป็นหนุ่มเต็มแบบนี้
อย่างนี้เลยครับ
ขอแบบนี้ได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
สมมุติว่าเป็นหนุ่ม เป็นหนุ่มอ๋ออย่างนี้เลยแสดงว่าอาจารย์นี่มีเมียแล้ว
เอาล่ะนะ เพราะว่าในคลองนี้เขารู้จักผมหมด
<laughs> หลอกไม่ได้
เพราะอาจารย์มาจากต่างถิ่น
<laughs> สมมุติครับคุณผู้ชม
นะครับอันนี้คือ
เป็นหลังอะไร
เข็มกัดหงส์นะครับ
อ๋อฮะ
หงส์นี่คือหงส์มอญ จะเป็นพันธุ์นกเป็ดป่าหรือ
อ๋อครับ
แมนดารินดักนะครับเป็นหงส์ที่มีตัวจริงไม่ใช่หงส์ในวรรณคดีอย่างของไทยเรา
ครับ
นั่นสะโอดสะองนี่เป็นนักนกเป็ดถ้าดูว่าหงส์นี้เหมือนเป็ดนั่นใช่แหละครับหงส์มอญ
อ๋อ อ๋อ
ตาก็ไม่รู้
โหอาจารย์ แวบเดียวที่ผมเห็นหมวกเนี่ยผมทึ่งกับมันมากเลยทึ่งตรงไหนรู้ไหมฮะมันละเอียดยิบเลย แล้วด้านในดูสิครับคุณผู้ชม อาจารย์ซื้อมาจากไหน
อ๋อนี่ผมสั่งมาจากมอญในรัฐมอญเลยนะครับจากเมียนมาครับ
จากเมียนมาเลย
ครับ 1 ปีกว่าถึงจะได้มา
ว้าวโห
เพราะว่าเป็นงาน handmade เป็นงานหัตถกรรมซึ่งรังสรรค์เป็นหัตถศิลป์ขึ้นมาอีกเพราะว่าฝ่าจะได้เนี่ยต้นกอไผ่ฝ่าจะมาตัดแล้วก็มาทำเป็นตอก
ครับ
แล้วฝ่าจะมาสานแต่ละเส้นเนี่ยมันใช้เวลาหลายเดือน
โอ้โหอาจารย์
อันนี้คือว่า ทำด้วยสมาธิและภูมิปัญญาของชาวบ้านจริงๆ
ของอาจารย์มีไหมเนี่ย
อ๋อมีครับเราพร้อมที่จะออกเดินทางกันนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่แค่หมวกนะฮะ สะท้อนถึงภูมิปัญญาอันล้ำลึกของชาวมอญที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยและยังมีเรื่องราวอีกมหาศาลแล้วน่ามหัศจรรย์แล้วน่าสนใจมากๆเดี๋ยวอาจารย์ทวีแก่นดำจะพาผมไปค้นหาวิถีของความเป็นมอญบนแผ่นดินแห่งนี้ตามไปเลยครับอาจารย์ไป
ครับไปกันครับอ้าวเดี๋ยวแดดร้อนไปเลยครับ
แดดร้อนใส่หมวก
<laughs>
คนมอญนับถือศาลพระภูมิด้วยเหรอครับเนี่ย
อ๋ออันนี้คือศาลเจ้าทุ่งครับเจ้าพ่อองค์แก้ว
เจ้าพ่อองค์แก้ว
ซึ่ง ครับซึ่งดูแลชุมชนมอญเราทั้งสองฝั่งคลองครับ
อ๋อมีที่เดียวหรือเปล่าฮะ
มีที่เดียวครับ
แล้วด้านในพวงมาลัยมันเป็นอะไรมองไม่เห็นเลยมีแต่พวงมาลัย
อ๋อท่านอยู่เสาหลักเดียวครับ
อ๋อเป็นเสาหลัก
ครับสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเสาหลักเมืองในเมืองเล็กๆในโบราณเพราะว่าลูกศิษย์ของท่านคืออินจันทร์มั่นคง
โอ้
ครับเวลาประทับทรงในอดีตเมื่อ 70-80 ปีเนี่ยเขาจะต้องเชิญทั้งเจ้าพ่อองค์แก้วและอินจันทร์มั่นคงด้วยครับ
เจ้าพ่อองค์
เราก็สันนิษฐานว่าคงจะเป็นเมืองเล็กๆเมืองโบราณ
ครับ
นะครับ
มันก็เหมือนกับเวลาเราไปจังหวัดไหนมีศาลหลักเมืองประจำอยู่ของเมืองนั้นๆแต่นี้ถ้าเป็นชุมชนเล็กๆก็เป็นเสาหลัก
ครับครับ ครับ
องค์แก้วตรงนี้นะฮะแต่เนื่องจากพวงมาลัยมาอยู่ด้านในหมด
เราจะเห็นเสาอยู่ด้านในครับ
เราก็เลยเห็นมีเสาอยู่ด้านผมเจอเสาแล้วฮะอยู่ด้านใน
เสานี่รุ่นที่ 3แล้วครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับ100 กว่าปีแล้ว
ว้าว
อาจารย์ครับคือมอญเราเนี่ยนับถือศาสนาพุทธเป็นหลักแล้วเคร่งครัดในพระพุทธศาสนานอกจากนั้นแล้วเรายังนับถือผี
ผมรู้กิตติศัพท์มาว่าชาวมอญเนี่ยมีความเคร่งทางศาสนาพุทธมากที่สุดเลย
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติตาม เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนับถือผีด้วยเหรอ
ครับผีมอญมี2ประเภท ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือผีเจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อ
ที่จะพึ่งพาในด้านจิตใจในการดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนอยู่แบบปลอดภัยจากโจรผู้ร้าย
ครับ
อีกประเภทหนึ่งคือผีบรรพบุรุษ
โอ้
เพราะนั้นมอญเราหนึ่งพุทธคือพระพุทธพระรัตนตรัย
ครับ
แล้วก็ผีเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ผีประจำตระกูล
ผีประจำตระกูลนี้คือผีบรรพบุรุษ
ครับ
ที่ล่วงลับไปแล้วแล้วยังยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจอยู่
ครับ ครับพอถึงปีหลังสงกรานต์เดือน6เราก็จะมีการเลี้ยงคล้ายๆกับคนจีนไปทำ
เชงเม้ง
ครับคล้ายๆกันครับ
อาจารย์ครับต่อจากนี้อาจารย์จะพาผมไปไหนเนี่ย
ครับผมจะพาอาจารย์สง่าไปที่วัดใหม่เจริญราษฎร์
ไปทั้งชุดนี้นะฮะ
ครับ
หมาจะเห่าไหมฮะ
มาวัดรู้สึกจะคุ้นกัน
ไปเลยครับอาจารย์
ครับครับครับเชิญ
ร้อนไปเลยครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ ชุมชนมอญคลอง14เนี่ยประกอบไปด้วย4จังหวัดด้วยกันนะ ส่วนใหญ่
มีช้างเหรอ
ครับ
เมื่อก่อนนี่มีช้าง
ครับ
เหตุไฉนจึงอพยพจาก4จังหวัดมาอยู่ที่นี่
สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล NSL Food ซองเดอร์เครื่องดื่มธัญพืช 8 ชนิดจากธรรมชาติ ปราศจากสารพิษ อร่อย เติมเต็มสุขภาพ
ขอกราบขอบพระคุณแฟนรายการล่องสราญจานสง่าที่ให้ความสนใจกับงานอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือล่องสราญจานสง่าเฮฮาซาแซบ EP ที่ 200 จนบัตรขายหมดเกลี้ยงเลย งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนที่อยู่ด้านล่างนี้ ขอบคุณด้วยหัวใจจริงๆ EP ที่ 200 มาถึงเรียบร้อย หลังจากนั้นเสร็จเราจะทำให้ล่องสราญจานสง่ามีคุณภาพดียิ่งยิ่งขึ้นครับ ขอบพระคุณครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับอาจารย์ทวีอยู่ริมคลอง 14 คลอง 14 มันก็คือคลอง 1 คลอง 2 คลอง 3 คลอง 14 คลอง 16 มาจากนครนายก แล้วไหลเอื่อยลงไปที่คลองแสนแสบ วันนี้เราสนใจเหลือเกินว่าทำไมชาวมอญที่อาศัยอยู่แผ่นดินนี้มาจากไหน วิถีชีวิตเขาเป็นอะไร อาจารย์ทวีเล่าให้ฟังนิดนึงปู่ย่าตายายของอาจารย์น่ะอพยพจากไหนมา
ครับก็ ชุมชนเนี่ยชุมชนมอญคลอง14เนี่ยประกอบไปด้วย4จังหวัดด้วยกันนะครับ
โอ้เหรอฮะมาจาก 4จังหวัด
ครับ ครับมาจาก1สมุทรสาคร
อ๋อโอ้มาไกล
2สมุทรปราการ3นนทบุรี4ปทุมธานี
โอ้อาจารย์4จังหวัด
ครับ
แล้วอาจารย์ทวีจำได้ไหมปู่ย่าทวดตัวเองมาจากจังหวัดอะไร
อ๋อถ้าสายพ่อปู่ย่าก็คือสมุทรสาคร ถ้าสายยายเนี่ยพระประแดงสมุทรปราการ
ครับ
แล้วก็ถ้าสายตาก็คือสามโคกปทุมธานี
เป็นคน international province หลายจังหวัดเลยนะ
ครับแต่ที่4จังหวัดเนี่ยเป็นชาวไทยเชื้อสายมอญที่สามารถเชื่อมโยงกันในสายเลือดแล้วก็เกี่ยวพันเป็นญาติพี่น้องกันหมดครับ
อาจารย์ เป็นผสมกลมกลืนกันเรียบร้อยแล้วอาจารย์พอจะจำปีพศได้ไหม
ครับครับ
จาก4 จังหวัดมาอยู่ที่นี่ประมาณเมื่อไหร่
อ๋อ ประมาณปลายสมัยรัชกาลที่ 5 ประมาณปี
อ๋อปลายรัชกาลที่ 5
2435
เหตุไฉนจึงอพยพจาก4จังหวัดมาอยู่ที่นี่
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระปิยมหาราชของเราแต่คนมอญจะไม่รู้จักแต่พระพุทธเจ้าหลวง
เอาเรียกแบบนั้นเลยโอ
องค์ขี่ม้า
้ โอ้
นะครับก็
องค์ขี่ม้าด้วย
องค์ขี่ม้าแต่ไม่รู้ว่านั่นคือพระบรมรูปทรงม้า
อ่าฮะ
เราเรียกไม่ถูก
อ่า
ยายผมจะเรียกว่าพระพุทธเจ้าหลวงองค์ขี่ม้า
โอ้ขนลุก
ครับ ก็พระองค์ก็มีพระบรมราโชบายว่าจะให้ชาวไทยของเราเนี่ย ผลิตข้าวเป็นสินค้าออกจึงเป่าประกาศให้ราษฎรมาถากถางในพื้นที่แถบนี้ที่เป็นพื้นที่เป็นป่าชาก
อ๋อ เป็นป่าชา
ป่าชาคือป่าโปร่งนะครับ
ป่าโปร่ง
ป่าโปร่งคือจะเป็นโขลงช้างซะส่วนใหญ่
มีช้างเหรอ
ครับ
เมื่อก่อนนี่มีช้าง
ครับอย่างที่อาจารย์เห็นนี่มันเป็นบริษัทสยามคูนาบริษัทที่มารับจ้างขุดคลองแต่คลองที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ยอยู่หลังบ้านผมครับปัจจุบันตื้นเขินหมดแล้ว
อันนั้นแหละคือคลองธรรมชาติ
เกิดจากโขลงช้างเดิน
แต่นี่คือคลองที่คนขุดขึ้นมา
ครับผม
พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่5เนี่ยพระองค์ทรงมีวิสัยทัศน์ที่ไกลมากเลยนะมองเรื่องการเกษตรกรรมแล้วก็บอกว่าประเทศไทยเป็นแผ่นดินแห่งการปลูกข้าวแล้วก็ให้คนมอญแถบนี้เป็นการปลูกเพื่ออะไรกัน
อ๋อปลูกคือวัตถุประสงค์ที่หนึ่งคือเลี้ยงประชากรในประเทศไทยที่เหลือเราก็ส่งเป็นสินค้าออกเพื่อเป็นราย้ได้เข้าสู่ประเทศเราครับ
โอ และที่สำคัญที่สุดหนองจอกแห่งนี้เนี่ยใกล้กับกรุงเทพมหานคร ใกล้กับเมืองหลวงกรุงรัตนโกสินทร์ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นอู่ข้าวอู่น้ำให้กับคนเมืองหลวง
ครับผม
สุดยอดมากเลย
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล
มีเสาหงส์อาจารย์ลองเล่าไปเกี่ยวข้องอะไรกับหงสาวดี
แม่อาโอก็คือม้าอ่าวโบสถ์หลังเก่าของเรา130 กว่าปี
ผมไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้มันผุพังไปตามกาลและเวลา
สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตรามรกต สบู่สกินเดียวช่วยลดกลิ่นกาย ผดผื่นคัน สิวฝ้า มีจำหน่ายแล้วที่ CJ Supermarket ซองเดอร์ เครื่องดื่มธัญพืช 8 ชนิดจากธรรมชาติ ปราศจากสารพิษ อร่อย เติมเต็มสุขภาพ น้ำมันผสมตาเอเมอรัล
ขอกราบขอบพระคุณแฟนรายการล่องสราญจานสง่าที่ให้ความสนใจกับงานอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือล่องสราญจานสง่าเฮฮาซาแซบ EP ที่ 200 จนบัตรขายหมดเกลี้ยงเลยงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนที่อยู่ด้านล่างนี้ขอบคุณด้วยหัวใจจริงๆ EP ที่ 200 มาถึงเรียบร้อยหลังจากนั้นเสร็จเราจะทำให้ล่องสราญจานสง่ามีคุณภาพดียิ่งขึ้นครับขอบพระคุณครับ อาจารย์เมื่อกี้ที่ชายน้ำคลอง 14 อาจารย์บอกผมว่าคนมอญที่นี่อพยพมาจาก 4 จังหวัดอาจารย์ แล้วก่อนหน้าที่ชาวมอญจะอพยพมาอยู่ที่ 4 จังหวัด แล้วมาที่นี่เขามาจากไหนกันจริงๆ
มอญเราแต่ก่อนนี่มีประเทศอยู่นะครับชื่อว่ารามันประเทศ
ครับ อันเดียวกับพม่าไหม
ไม่คนละชาติพันธุ์เลยครับ
กับเมียนมาโอ้เหรอฮะ
เป็นอริราชศัตรูกันมากกว่าครับ
อีกต่างหาก
ครับไม่ได้
ชื่ออะไรเอาไหม
เรียกว่ารามันประเทศครับ
โอ้โหได้ยินเนาะ
นะครับแล้วก็ มีสถาบันการปกครอง
เออ
มีกษัตริย์ ปกครองทั้งหมด55พระองค์
ว้าว
มีราชธานีที่เป็นเมืองหลวง3ราชธานี
โอ้โห
คือตั้งแต่กรุงสะเทิมกรุงมอตมะและก็กรุงหงสาวดี
อ๋อ
พอปีพุทธศักราช 2300 เนี่ย ชาวมอญที่ตัวมีเอกราชอยู่ก็ถูกอรองพญา บุกรุกเข้ามาโจมตีบ้านเมืองเราก็
โอ้
ล่มสลายในปี 2300 แล้วเราก็อพยพมาเป็นระลอกระลอกทั้งหมด 9 ครั้งตั้งแต่สมัย พระเจ้าเอกทัตจนมาสิ้น ตอนสมัยรัชกาลที่ 4 9 ครั้งด้วยกัน
โอ้โห
เราจึงอยู่ตามริมน้ำนะครับพระมอญจะอยู่ตามน้ำ
สรุปแล้วจริงๆแล้วชาวมอญที่อพยพมาจากกรุงหงสาวดีเนี่ยมาตั้งแต่รัชกาลที่4เลย
สิ้นสุดรัชกาลที่ 4 ครับจริงๆแล้วมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
สิ้นสุดรัชกาลที่4ต่อรัชกาลที่ 5 โอ้ อีกต่างหาก
นั่นคือครั้งแรก
เออ
เพราะว่าพระองค์เป็นตัวประกันอยู่ที่นั่น แล้วก็พระองค์ก็ได้ประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลง
ครับ
ได้นำเอาชุมชนมอญทั้งหมดเนี่ย 40,000 กว่า
โอ้เหรอฮะ
เข้ามากับพร้อมพระมหาเถรคันช่อง
ครับ
นั่นคือครั้งแรกครั้งใหญ่ที่สุด
อาจารย์สวยมากเลยโบสถ์อยู่ด้านหลังเรานี่เรียกว่าวัดอะไรฮะ
วัดใหม่เจริญราษฎร์ครับ
วัดใหม่เจริญราษฎร์แล้วมีเสาหงส์อาจารย์ลองเล่าไปเกี่ยวข้องอะไรกับหงสาวดี
ครับ ครับ มอญเราเมื่ออพยพมาจากหงสาวดีซึ่งเป็นเมืองหลวงของเรา
อ๋อ
อาณาจักรเราล่มสลาย
ครับ
เราก็จะนึกถึงหงสาวดีของเรา
อ๋อ
นะครับแล้วหงส์เนี่ยเป็นสัตว์ที่เป็นสื่อสัญลักษณ์ที่ได้พบพระพุทธศาสนา เพราะพระพุทธเจ้าท่านเสด็จมาขนาดนั้นเนี่ยอาณาจักรหงสาวดียังเป็นทะเลอยู่ แล้วก็มีโขดดินที่ตื้นเขินขึ้นมาแล้วก็มีหงส์ทองสองตัวเล่นน้ำกันนะครับก็พระองค์ก็ทรงมีพุทธทำนายว่าในอนาคตการเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นแหล่งที่พระพุทธศาสนาจะมาเจริญรุ่งเรืองที่นี่
ว้าว
และอาณาจักรตรงนี้ชื่อว่าอาณาจักรหงสาวดีผม
แต่จริงๆแล้วคนมอญไม่ได้เรียกชื่อนี้ชื่อว่า
ฮองซาเวตอย
แต่มีคำว่าหงสาอยู่
ฮองซา
ฮองซาแต่คนไทยเอามาเรียกหงสาวดี
หงสาครับฮองซาเวตอยก็ไทยสำเนียงของไทยออกเป็นหงสาวดี
ทำไมต้องสร้างเป็นเสาหงส์อยู่ตรงนี้เพราะอะไรฮะ
สัญลักษณ์ของหงส์เนี่ยทำให้ได้พบกับพระพุทธศาสนา
อ๋อโอ้โหนี่มีความหมายและมีสตอรี่ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเป็นเสาธงธรรมดา
ครับ มีความหมายครับ ไม่ได้ตั้งขึ้นมาครับ
เพื่อให้รำลึกถึงว่าถึงหงสาวดีและรำลึกถึงพระพุทธเจ้า
ครับผม
โหอาจารย์โบสถ์สวยมากๆเลยแล้วนี่ ใบเสมาอุ้ยทำไมไม่เหมือนกับใบเสมาทั่วๆไปครับอาจารย์เนี่ย
โอ้ตรงนี้ใบเสมาเราเนี่ยจะจารึกด้วยภาษารามัญหรือภาษามอญนะครับ
อันนี้เป็นภาษารามัน
ครับตัวบนเนี่ยแม อา โอก็คือมะเอา เป็นภาษาบาลีที่ออก
มะอะอุ
ครับออกสำเนียงมอญครับ
คนมอญจะไม่เดินลัด
ไม่เดินลัด
ใบเสมาเราต้องเดินอ้อม
เวลา
เหตุผลเพราะอะไร
เอานี่คือขอบเขตที่ประดิษฐานองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่ประทับขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าคนมอญกลัวมากถ้าเดินเข้าไปนี้ต้องถอดรองเท้าต้องอะไรให้ครบหม้ดเลย
อ๋อ อ่าฮะ อืม โอ นั่นแหละคือความเคร่ง โอ้จานนี้ต้นโพ ผมรู้เลยว่าเก่าแก่มากๆมันบอกอะไรนะฮะต้นโพต้นนี้
อ๋อต้นโพก็คือว่าเป็นสหชาติขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
โอ
พระองค์ตรัสรู้อยู่ใต้ต้นโพ
้ อ่า
ที่เจดีย์พุทธคยาณประเทศอินเดียในปัจจุบันชาวพุทธเราเมื่อสร้างวัดสร้างโบสถ์เราก็ต้องมีสหชาติซึ่งคู่มากับพระองค์
อืม
ก็รำลึกนึกถึงของพระองค์ที่ว่าได้ตรัสรู้ที่
อยู่ใต้ต้นโพ
ใต้ต้นโพครับ
เพราะฉะนั้นทุกวัดในประเทศไทยก็เลยต้องมีต้นโพ
ครับผม
นี่เป็นต้นโพที่เก่ามากของวัดนี้หรือเปล่า
อ๋อนี่ก็เป็นคนอาจจะเป็นรุ่นที่3ที่4ที่เขาตายแล้วก็ขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาใหม่เห็นเง่าไหมฮะคุณผู้ชมใช่
ครับแต่ อาจารย์จะเห็นว่า รากเดิมอยู่
แสดงว่าโอ้โห
ครับ
อายุยืนมากแสดงว่าสหชาติของพุทธเจ้านี้ตายยากนะ
ครับผม
เหมือนกับพุทธศาสนาที่ไม่มีวันตาย
โอ้ก็ผมเคยได้ฟังนะพระเจ้าอโศกมหาราชทรงเลื่อมใสมาก
อ๋อ
ก็ทรงไปที่ใต้ต้นโพแล้วนั่งสมาธิ ส่วนพระมเหสีพระเจ้าอโศกมหาราชหึงหวงต้นโพ ว่าทำไมนะพระมหากษัตริย์ต้องไปนั่งตรงนั้นประจำ
มีเสน่ห์อะไรมาดึงดูดพระมหากษัตริย์อยู่ตรงนี้ไม่กลับบ้านกลับช่อง
ใช่ แล้วก็ไปเอาน้ำไอ้ยาพิษอะไรเนี่ยไปราดให้ต้นโพนั้นตาย
อุ้ย ตาย
พอตายเสร็จพระเจ้าอโศกมหาราชตรอมใจไม่เสวยพระกยาหาร ทำประชาชนเนี่ยประชาชนรักพระเจ้าอโศกมหาราชมากก็ช่วยกันหาคิดวิธีใช้นมแพะนมแกะนมวัวไปราดแล้วขออธิษฐานต้นโพก็เกิดขึ้นมาใหม่ นี่ครับอาจารย์สง่าโบสถ์หลังเก่าของเรานะครับตั้งแต่เราเริ่มสร้างวัดขึ้นมานะครับ
เป็นโบสถ์ไม้เหรอครับอาจารย์
ครับโบสถ์ไม้สักทองทั้งหลังครับ
ประมาณเริ่มสร้างปี
ประมาณปี 2435 130 กว่าปีโบสถ์นี้เราเรียกว่าโบสถ์น้ำเค็มครับ
400 ทำไม
เราย้ายถิ่นมาจากสมุทรสาคร
เป็นน้ำเค็ม สมุทรฮะ
สมุทรปราการ ปทุมธานีนนทบุรี
สมุทรสงคราม
นะครับ ส่วนใหญ่แล้วชุมชนที่เนี่ยมาจากสมุทรสาครจะเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ
แล้วสมุทรสาครจะมีน้ำขึ้นน้ำลง
ถูก
เวลาน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ย น้ำเค็มมาทำปฏิกิริยากับพวกเหล็กหรือโลหะ
อ๋อ
นะครับเราจึงจะต้องสร้างสูงขึ้น
อ๋อ
แล้วก็น้ำขึ้นไม่ถึงโบสถ์นะครับเพื่อให้อายุโบสถ์เราใช้งานได้ตลอด
ครับ โอ้นี่ภูมิปัญญา
ครับ โบสถ์เนี่ย ได้รับความอุปถัมภ์จาก หม่อมแช่ม นั้นเนี่ยเป็นสะใภ้ของเจ้าจอมบรรดากลิ่น กับรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านเป็นลูกพี่ลูกน้องกับชาวมอญสมุทรสาครตระกูลเลี้ยงบำรุง แล้วท่านได้นำประตูโบสถ์หน้าต่างโบสถ์ จากวังนำมาให้ช่วยสร้าง
โอ้
แล้วประกอบกับพระพุทธรูปทรงเครื่อง
อ่ะ
ซึ่งเป็นช่างในสกุลของรัตนโกสินทร์ตอนต้นสมัยรัชกาลที่
ครับ
1 ถึงที่
อืมอืม
3ก็ยังอยู่นะครับเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโบสถ์นี้จึงมีเรื่องราวจาก เจ้าจอมบรรดากลิ่น
โอ้เป็นที่มาของโบสถ์หลังนี้
ครับ
แล้วณวันนี้มีกรมศิลปากรหรือหน่วยงานใดเข้ามาดูแลบ้างครับเนี่ย
ขณะนี้ กรมศิลปากรมาแล้วแต่ก็พบกันครึ่งทางว่า งบประมาณจะเอามาจากไหนนะครับ
เออ
กรมศิลปากรบอกว่าจะคงด้วยสถาปัตยกรรมเดิมแต่งบที่จะสร้างนั้นให้ทางวัดช่วยดูแลตรงนี้เราก็ยังขาดทุนทรัพย์อยู่
ครับ โอ้โอเค
นะครับ
ผมไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้มันผุพังไปตามกาลและเวลาและความรู้สึกของผู้คน
ครับ
มันจะต้องผูกฝังไว้เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะเข้ามาปฏิสังขรณ์บูรณะเพื่อให้คงคู่อยู่กับวิถีมอญณปัจจุบันนี้
ครับ ก็ยินดีให้ความร่วมมือและประสานงานกันเพื่อจะได้อนุรักษ์ไว้
โอเคครับ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล
คุณผู้ชมครับหลังชมรายการจบแล้วหยิบโทรศัพท์มาสแกน QR Code บนหน้าจอเพื่อแอดไลน์กลุ่มร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการสแกนได้เลยครับสนุกแน่นอน